ทีมงานท่อตันพัทยา ดอท คอม ภูมิใจเสนอ สาระดีๆจากพี่อ้ายงูเหล็ก ตอนข้อแตกต่างระหว่างสุขา คันสิเว้ากันถึงเรื่องสุขาบ่ว่าสนศาสตร์ใดในโลกนี้เวลามีทุกข์บ่ว่าสิทุกข์หนักหรือทุกข์เบาส่วนหลายก็มักสิเข้าไปใช้บริการยังสถานที่แห่งนี้เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ที่มีอยู่ให้ระบายออกมาเป็นปัสสาวะและอุจจาระซึ่งก็ถือเป็นสภาวะปกติธรรมดาของมนุษย์ในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายแม่นบ่ครับแต่ก็เชื่อว่าหลายท่านก็อาจสิยังบ่ฮู้ว่าสุขาหรือส้วมที่เฮาใช้กันอยู่ทุกมื้อนั่นปัจจุบันมันมีอยู่ด้วยกันสองระบบครับครับ ระบบแรกเป็นระบบบ่อเกรอะบ่อซึม ระบบบ่อเกรอะบ่อซึมก็คือประมาณว่าเมื่อของเสียย่อยสลายไปแล้วก็จะซึมลงไปใต้ดินแต่สิ่งที่ตามมาของระบบนี้ก็คือเวลาเกิดน้ำท่วมน้ำสิบ่ซึมออกไปนอกบ่อเนื่องจากดินที่อยู่รอบๆบ่อชุ่มไปด้วยน้ำซ้ำบ่นำน้ำที่ท่วมนี่แหละอาจสิไหลย้อนกลับเข้าไปในท่อจนเกิดอาการกดชักโครกบ่ลงหรือราดน้ำบ่ลงนั่นเองครับส่วนวิธีการแก้ไขคงต้องปล่อยให้พื้นดินแห้งไปตามธรรมชาติอาการที่กล่าวมาข้างต้นมันก็สิหายไปเองครับ แต่คันประสบปัญหาน้ำท่วมโดนหลายจนอดบ่ไหวก็คงต้องไปใช้บริการรถดูดซ่วมกันแล้วล่ะครับพี่น้องงานนี้ ส่วนบางกรณีอาจเกิดจากท่อส้วมมันแตกให้เทดินไหลลงไปอุดตันคันเป็นจังซี่ก็ควรตามช่างมาซ่อมท่อและทะลวงสิ่งที่มันอุดตันออกไปให้เบิดครับแต่คันว่าสูบออกแล้วก็แล้วซ่อมท่อแล้วก็แล้วอันชักโครกนี่ก็ยังกดน้ำบ่ลงก็อาจเป็นเพราะมีสิ่งไปอุดตันท่ออากาศของบ่อด้วยครับเด้ออธิบายง่ายๆเลยก็คืออุปมาว่าเวลาเฮากรอกน้ำลงไปในขวดที่บ่มีทางให้อากาศออกก็สิกรอกน้ำบ่ลงแม่นบ่ครับวิธีแก้ไขก็คือให้เอาสิ่งที่อุดปลายท่ออากาศของบ่อออกไปอย่าให้มันตันครับ บัดที่นี้มาทำความรู้จักกับส้วมอีกระบบหนึ่งเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับในปัจจุบันนี้นั่นก็คือระบบถังบำบัดสำเร็จรูประบบนี้ที่เป็นส้วมที่ใช้กลไกย่อยสลายสิ่งปฏิกูลต่างๆจนกลายเป็นน้ำสะอาดและสามารถปล่อยลงไปในท่อสาธารณะได้เลยครับ เป็นยังไงกันแน่ครับคงที่ได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับส้วมกันไปแล้วเนาะซึ่งการติดตั้งสุขาหรือส้วมให้ถูกวิธีก็มีผลกับการใช้งานที่ได้เป็นสถานที่ปลดทุกข์อย่างถูกสุขอนามัยมีอายุการใช้งานไปโดนๆและเป็นสถานที่สุขารมสมอุราอิหลีจ้า สนับสนุนเกร็ดความรู้ดีๆโดยทีมงานท่อตันพัทยา ดอทคอม